ครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอดซ่อมไดสตาร์ทนะครับ อย่างแรกถอดน็อตเบอร์สองออกนะครับ ตอนนี้อาการมันเป็นมีแป๊กๆนะครับ ผมจะถอดดูตรงเอ่อ ออโต้มันก่อนนะครับ หรือว่าโซลินอยด์ครับ แล้วใช้ เบอร์แปดขันครับขันออกครับสามตัวครับ
เราจะทำได้ มันง่ายมากแล้วก็มันมันมันขาดมันเป็นแต่ประมาณนี้ก็ เพราะว่าเราจะมาปั๊มเป็น เอาทีมงานจะมันแต่เป็นมาล่างมันแต่ว่า นอกเรื่องว่าเป็นว่า เรามันไป เรื่องง่ายเลยง่ายเลยครับ
จริงๆนะครับ เวลาซ่อมเขาจะถอดมาทั้ง ชุดออโต้มันแล้วก็ชุดเอ่อฟินคอยมันครับ ถอดมาทั้งหมดมาดูครับ แต่นี่ผมถอดดูคร่าวๆครับ
ว่าจะแจ้งมาหาเนาะ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ออโต้
คือแต่แจ้งกับพุทธเขาก็ว่าเป็นอย่าง
ครับผม
เป็นอย่างนั้น มันก็เอาหมอแต่ว่าจะย่างคนสูงเอาต้องเฮ้ยพอจะนั่งกัน
แล้วก็ดึงออกมานะครับ
ก็จะฟังว่าเหมือนเนี่ยแต่ บอกว่า
ตัว ลูกกระทุ้งมันน่าจะจะไหม้นะครับ
ว่าจะเดียวนี้มันบริษัท
เห็นปะลูกกระทุ้งมันไหม้ครับผม
นี่แหละ
มันไหม้มันน่าจะเกิดการ spark อะไรประมาณนี้ครับ
เก่งหรอกไว้แต่พอเป็นที่มวยพอของเรื่องนี้พอ
ก็ แบบนี้ก็ ทำทีเปลี่ยนเลยนะครับ
มีประเภทของเรือน้ำมันยืด
ใช้ไม่ได้เพราะมันไหม้หมดแล้วนะครับ
ต้องมาขอบขอบ ถามว่า ผมว่าครับไปเรียบร้อย งานมันเป็นงานแต่ว่าถือว่าได้อยู่ได้ก็เออมาแล้ว แต่ว่างานพอไหมพอเป็นยังไงวะ ถามมันได้
นี่คือสปริงนะครับสปริงตัวเด้ง
ทำการ
ไอ้ลูกกระทุ้งนะครับ พวก หน้าแปลนมันก็ไปหมดแล้วครับ
ไม่ทำนะ
หน้าแปลนมันไหม้หมดแล้วครับ มันน่าจะเกิดจากการ spark นะครับ
ไม่รู้
ตัวสะพานไฟก็ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไดของรถ อีซู เค บี แซด ครับ
บอกผู้หญิงคนไหนเชื่อเลย เขาให้ได้เลยเลยเขาให้ได้น้ำเจ้า
ทำการถอดสะพานไฟออกมานะครับ
ตัวไม่อยู่เลย